เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota นะครับ Toyota Corona ปี 97 นะครับ ขายเพียง 29,000 บาทเท่านั้นเอง ไปขับใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบาย Toyota Excier ครับ เครื่อง 3S 2.0 เครื่องดีเกียร์ออโต้ภายในสะอาดเบาะเดิมๆครับ ไม่ขาดไม่โทรมลายยังชัดอยู่เลย กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ แอร์เย็นฉ่ำๆเพลงมีฟัง ภาษี 68 นะครับกค68 ใช้กันอีกหลายเดือนยาวๆ ไม่ขาด เล่มชุดโอนก็มีให้ครบครับ 29,500 บาทเท่านั้นเอง พิกัดดูรถอยู่ปากช่องโคราชครับ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ